Celebrate the day, I put my silk tie scarf.
มองเห็นว่าด้วยรสนิยมของชาวเอเชียและยุโรปที่แตกต่างกัน หากนำความเชี่ยวชาญในด้านการออกแบบของอิตาลี มาผสมผสานกับวัตถุดิบของไทย ที่มีคุณภาพและเอกลักษณ์ อาทิผ้าไทย ก็จะทำให้ทั้งสองประเทศได้รับประโยชน์ร่วมกัน ทั้งในการเผยแพร่ผลงานการออกแบบของอิตาลีในประเทศไทย และส่งเสริมวัตถุดิบไทยให้เป็นที่รู้จักในอิตาลีของไทย โดยนักออกแบบรุ่นใหม่ของอิตาลีครั้งที่ 3 ภายใต้ธีม Thai Fabrics Through Italian Eyes โดยสำหรับการดำเนินการครั้งที่ 3 นี้ ได้กำหนดให้ผ้าไทยเป็นวัสดุต้นแบบในการออกแบบผลิตผ้าไทยในต้นแบบนั้น ขณะนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกำลังพิจารณาคัดเลือก 2 เส้นทางจาก 3 เส้นทางสุดท้ายที่ผ่านเข้ารอบการพิจารณาได้แก่ เส้นทางที่ 1 เส้นทางจังหวัดน่านแพร่ ซึ่งเป็นหมู่บ้านผลิตผ้าลายน้ำไหลและผ้าหม้อห้อม เส้นทางที่ 2 เส้นทางจังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งเป็นหมู่บ้านผลิตผ้าไหมทอยกดอกและผ้ามัดย้อม เส้นทางที่ 3 เส้นทางจังหวัดสุรินทร์ซึ่งเป็นหมู่บ้านผลิตผ้าไหมโฮ
Okay. สวัสดีค่ะ This is a Thai greeting. Always say สวัสดี Okay. สวัสดี and good afternoon. สิ่งที่จะเห็นในภาพอันนี้คือพระเจ้าอยู่หัวและพระราชินีของไทย ในเป็นภาพที่ชินตาคนไทยโดยเฉพาะในต่างจังหวัดมานาน เพราะว่าพระเจ้าอยู่หัวนั้นท่านครองราชย์มานานถึง 67 ปีแล้ว สมเด็จพระราชินีท่านได้ส่งเสริมให้ชาวบ้านในแต่ละภาคนั้นได้รื้อฟื้นการ ทอผ้าโดยเฉพาะผ้าไหมนะสิ่งที่อยู่ข้างหน้าท่านนั่นก็คือเส้นไหมที่เวลาท่านก็จะทำงานอยู่กับชาวบ้าน แล้วก็พระเจ้าอยู่หัวก็จะมา ทรงเยี่ยมเยียนดูความก้าวหน้าของการทำงานของสมเด็จพระราชินี พระราชินีนั้นท่านเริ่มที่จะเห็นความสำคัญของผ้าและที่จะรื้อฟื้นความสำคัญของผ้าไหมมา 38 ปีมาแล้ว บ้านที่เคย ทอผ้าใช้เอง แล้วก็ในครอบครัวนั้นกำลังจะเลิกทอ เพราะว่าคนสมัยใหม่ไม่สนใจผ้าไหมอีกต่อไป แต่ไปสนใจผ้าอย่างอื่นที่มาจากต่างประเทศหรือทอด้วยเครื่องจักร เพราะว่าพระราชินีท่านทรงคิดว่า ผ้าไหมไทยซึ่งเป็น วิถีชีวิตและวัฒนธรรมของไทยเนี่ย นะเป็น วิถีที่จะช่วย ดึง เงิน เข้ามาช่วยเหลือคนยากคนจนของประเทศซึ่งเป็นชาวนาเนี่ยให้มีรายได้เพิ่มนอกเหนือจากการทำนา เพราะในบางครั้งการทำนาก็ล่ม เพราะว่า ภูมิอากาศเดี๋ยวก็ น้ำท่วมบางทีก็แห้งแล้ง แล้วชาวนาก็สูญเสียไร่นาไป เพราะว่าเขาไม่มีอาชีพเสริมที่จะรองรับได้ เพราะฉะนั้นการทอผ้าถ้าสามารถทำได้ทำอยู่กับบ้านก็จะนำ ผลรายได้ขึ้นมาช่วยจุนเจือครอบครัวได้ในยามที่เขาต้องเผชิญกับ มหันตภัยเหล่านี้ ในกระจาดนั้นก็คือตัวหนอนไหมนะ ที่ชาวบ้านที่ถูกสอนให้เลี้ยง ซึ่ง คนอิตาเลียนก็คงคุ้นเคยกับผ้าไหมอย่างดี เพราะว่าเราก็รู้จักคนอิตาเลียนจากไหมอิตาเลียนมานาน แล้วก็ชื่นชมกับไหมอิตาเลียนเช่นกัน แต่วิธีการเลี้ยงหนอนไหมของไทยนั้น สมเด็จท่านตั้งมูลนิธิขึ้นมาเพื่อที่จะหาเงินที่จะมาช่วยชาวบ้านที่ยากจนเหล่านี้ แล้วก็สอนวิธีการเลี้ยงหนอนไหมตั้งแต่ ปลูกต้นหม่อนไหมเพื่อจะเอาใบมาเลี้ยงหนอนไหม อันนี้คือตัวหนอนไหมหลังจากเขาได้รับประทานใบหม่อนจนถึงครบกำหนดแล้วเขาก็จะ ชักใยมาเป็น ดักแด้สีเหลืองๆนั่นคือสีของไหมไทย อันนี้คือวงจรชีวิตของหนอนไหม การสาวเส้นไหมตอนต้มตัวหนอนไหมเนี่ยจะเป็นเทคนิคที่จะทำให้ผ้าไทยนั้นมีความหนาหรือบางต่างกัน ส่วนกลางของหนอนไหมก็จะนุ่มขึ้นแล้วก็บางลงสามารถจะเอามาทอผ้าที่เห็นอยู่ สำหรับสวมใส่ นะอันนี้ก็เป็นหลังจากสาวขึ้นมาแล้วก็จะต้องมาทำให้มันเป็นจากหมวดหมู่ให้มันเข้าที่ก่อนที่จะนำไป ทอได้ ตัวหนอนที่ เมื่อถูกเอาไหมออกไปแล้วก็ไม่ใช่โยนทิ้งนะคะก็จะมีพ่อค้าที่เลี้ยงปลาจะมาขอรับซื้อเพราะว่ามันจะมีวิตามินมากเอาไปเลี้ยงปลาแล้วปลาจะอ้วนมาก อันนี้ก็คนภาคอีสานนะคะภาคที่ คนที่ชนะประกวดจะไปเยือนอยู่ที่สุรินทร์ถือว่าเป็นภาคอีสานเขาก็จะผลิตเส้นไหมออกมา นอกจากจะใช้เองแล้วก็ยัง ขายให้กับมูลนิธิเพื่อที่จะเอาไปให้คนภาคเหนือซึ่งเขาไม่เลี้ยงหนอนไหมเขาจะทออย่างเดียวใช้ อันนี้คือ รูปร่างของกี่สำหรับทอผ้าเป็นอาชีพเสริมซึ่งเขาสามารถทำอยู่กับบ้านได้ใต้ถุนบ้านว่างจากการทำนาเขาก็สามารถทอผ้าอยู่กับบ้านได้ เนื่องจากเป็น ศิลปะที่ทอมือ แล้วก็ใช้เครื่องแบบโบราณเพราะฉะนั้นผ้าไหมนั้นจะทอได้อย่างมากที่สุดไม่เกิน 25 เมตรซึ่งบางที มีคน ออเดอร์มาให้ทำผ้ามัดหมี่ลายอย่างที่เขาชอบ มัด ผืนแรก 25 เมตรเสร็จไปเรียบร้อยพอผืนที่2ลายเดิมก็จะไม่ค่อยเหมือนเดิมเท่าไหร่เพราะว่า เป็นการยากลำบากมากที่จะทำให้ออกมาเหมือนเดิม 100% เพราะว่าคนใส่หลายคนก็ชอบที่จะใส่ผ้าที่เรียกว่ามีผืนเดียวอยู่ในโลก ต่อไป อันนี้ก็พระราชินีท่านก็โชว์ผ้าที่ท่านภาคภูมิใจว่าเป็นฝีมือของ ชาวไร่ชาวนาที่ทอด้วยมือนี่ก็ อย่างเดียวกันนะเพราะว่าจะ
Lo stesso.
ออกมาสีลายต่างๆแต่เฉพาะใน รัชสมัยของเจ้าฟ้าชายนะลูกชายท่านรอนแรมไปถึงภาคเหนือเพื่อที่จะสนับสนุนหรือส่งเสริมให้คนทอผ้า
Ah,
การเดินทางจากกรุงเทพไปถึงภาคเหนือนั้นต้อง ใช้เวลาหลายเดือนนะเพราะว่าเดินทางด้วย ฉลองพระองค์ของพระราชินีที่ท่าน สัญญากับชาวบ้านว่าการที่จะรื้อฟื้นผ้าไหมให้มาเป็นที่นิยมอีกครั้งจะต้องมีผู้นำแฟชั่นคือ คนที่เห็นแล้วก็อยากจะใส่สวมใส่ท่านก็เลยเอาผ้าไหมที่ซื้อจากชาวบ้านหรือสนับสนุนให้เขาทอนั้นมาตัดเป็นฉลองพระองค์ฉลองพระองค์ซึ่งออกแบบโดย House of Balmain
E anche
ใช้ ผ้าไทย อันนี้ก็เป็นอีก ชุดหนึ่งที่ใช้ผ้าไหมมาตัดเย็บนะซึ่งท่านผู้อำนวยการ ท่านเคยเห็นแล้วเพราะท่านไป พิพิธภัณฑ์ผ้ามาแล้วเป็น เหมือนกับท่อนไม้ขวางนั้นอันนี้เรียกว่า เป็นที่ที่ต้องอยู่บนกี่นะสำหรับที่จะใช้ในการทอผ้า อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของผ้าที่ทอเสร็จแล้ว
Questo è il campione della stoffa di seta.
ต่อไปนะ อันนี้เป็นผ้าพิเศษของภาคอีสานที่จังหวัดกาฬสินธุ์อันนี้ก็เป็นผ้าประเภทเดียวกันนะที่ทอยากสามารถจะมาประยุกต์เป็นฉลองพระองค์ได้ อันนี้เป็นผ้าของนครศรีธรรมราชที่นักศึกษาที่ชนะการประกวดจะได้ไปดูของจริงนะเป็นผ้ายก ซึ่งที่ภาคใต้นี่เขาจะมีความสามารถพิเศษทอผ้ายกทองผ้ายกต่างๆได้สวยงามจนกระทั่งสามารถนำเอามาเป็นเครื่องแต่งกายของการแสดงโขนที่ได้รับการรื้อฟื้นอีกเช่นกัน
Questo
นี่ก็เป็นผ้าชนิดต่างๆเป็นผ้าที่ทอด้วยมือนะที่เป็นผลของการสนับสนุนให้ทอผ้าไหมต่างๆ
Anche, sì, tutti e due. Alcune domande? Se non avete serie giorni.
ตอนนี้กำลังรวบรวมลายผ้าตั้งแต่โบราณถึงปัจจุบันเนี่ยเป็นพันๆลายนะซึ่ง
Adesso abbiamo più di quindi quanto si
ขึ้นอยู่กับลายนะ
Dunque ci vogliono 3 mesi per
แต่
fare una stoffa intera.
La conoscenza del mestiere viene tramandato da madre
เรื่องของการสอนนะคะการสอนให้ทำทอใช่ไหมคือมาจาก
เขาจะได้มีอาชีพ
Sì, esatto, prima da madre a figli e poi quando la regina ha realizzato cioè la difficoltà di trovare, cioè, il mercato, dunque lei ha fondato anche una, diciamo, una scuola, cioè sotto la fondazione, per insegnare come produrre, come modificare i disegni così. Dunque tutte le donne nel villaggio possono studiare come produrre, come fare, come tessuto.
ไต้หวันณโรมของท่านผู้หญิงภรณี มหานนท์
Italian made souvenir
อืม เกี่ยว เรามอบของที่ระลึกสถานทูต
Un regalino.
Una serie di almeno tre elementi che possono essere rivolti a un mercato molto importante che è quello del turismo. I valori legati alla cultura thailandese ma soprattutto mettersi in confronto con una nella materia, nella qualità e nella poesia del tessuto thailandese.
ไม่ต้องถ่ายแล้วไม่ต้องถ่ายเอาเที่ยวเข้ามาเที่ยว